เต้ครับ ชื่อเต้ น้องเต้ น้องเต้อายุเท่าไหร่แล้ว สี่ครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนชิวเพิ่มมันจะไม่ติดอันนี้มันจะดันเลย
อ่าอ่าอ่า
นะครับผมจานเบรกตัวนี้เป็น APN ตัวใหม่นะครับ ไม่ต้องเอายางกันฝุ่นมาใส่นะครับ เพราะว่าฟี่ไปเจอคลิปหนึ่งมาแม่งฟี่แม่งหัวร้อนนะฮะ
เคนากิระหอยอ่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับผมกับโคตรเอา Racing นะครับผมยินดีต้อนรับด้วยนะครับผมวันนี้มี PCX มาจัดทรงนะฮะ จัดทรงแบบยังรอ แต่ไม่ใช่ PCX ตัวธรรมดานะครับ เป็น PCX ตัว Hybrid you know Hybrid มาเดี๋ยวเรามาดู PCX คัน Hybrid คันนี้เลยดีกว่านะครับผมในงบประมาณ 10,000ได้อะไรไปบ้าง
หนึ่งหมื่นเลยเหรอครับพี่บิว
ใช่ครับผมหมื่นหนึ่งเลยนะครับผม
โหโคตรสุดอะครับ
อย่าลืมนะผมคันนี้เป็นไฮบริดเดี๋ยวเราจะเอ่อเอา PCX ตัวธรรมดามาเทียบให้ดูด้วยนะผมว่าไฮบริดกับตัวธรรมดามันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับมามาดูกันเลยว่าตอนนี้พี่ฟี่กำลังจัดแฮนด์อยู่นะครับผมอ่ะยอดฮิตเลยนะครับผมแฮนด์มงกุฎนะครับผมตัวนี้เป็นทรงอะไรครับพี่ฟี่
ตรงกลางครับ
แฮนด์มงกุฎทรงกลางคันนี้ใส่ตัวรองแฮนด์ไหม
ไม่ใส่ครับ
เฮ้ยแล้วมันไม่ติดเหรอ
ทำไมครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะมันมีสูตร
มันมีสูตรอยู่
ขึ้นขึ้นลงขึ้นลง x x x r หนึ่ง
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นสูตรเทคนิคของบิฟฟี่เลยนะผมบิฟฟี่ก็จะมีเทคนิคส่วนตัวนะผมจัดทรงแฮนด์ให้พวกอะไรนะเขาเรียก พวกปั๊มอ่ะ มันไม่ติดกับชุดสีเว้ย
เหนื่อยไหมไม่ติดเห็นป่ะ
ใช่ เพราะว่าบางที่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 เราพูดแบบนี้ก็คือว่า บางที่อ่ะใส่มาแล้วติด ใช่ไหมพี่ แล้วฟี่เคยแก้บ่อย
ผมเป็นผู้แก้
เป็นผู้แก้นะครับผม ผู้ติดตั้งไม่ดูงาน แต่ผู้แก้เก็บงานให้นะครับผมไปติดอีกที่หนึ่งมาแก้อีก
ใช่ประมาณนั้น
เป็นสีเปลือกมังคุดนะครับม่วงแบบทึบๆอ่ะ
โอ้ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบน้ำเงินน้ำเงินป่ะพี่บิว
อืม ใช่ไหม หรือว่ามันสะท้อนแสงหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ะ เออเออเออน่าจะใช่ว่ะ
นี่ครับก็จะมีเนี่ยเพจนี่ไงไฮบริดอยู่นี่ไง
อ่าเนี่ยไฮบริดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันจะเห็นชัดเลยเห็นไหมว่ามันเป็นสีม่วงทึบ แล้วมันจะมีเม็ดมุกด้วยนะ เดี๋ยวต้องให้ดูตรงกลางแดดปอ
อ่า
เดี๋ยวค่อยดูท้ายคลิปนะครับ
โอเค
อ่าต่อมานะครับผมจานเบรกนะฮะผมจะให้ดูจานเบรกตัวนี้เป็น SPN ตัวใหม่นะฮะเรานำเสนอให้เขาเลยนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะครับผมถามว่าเราได้อะไรไหมพี่ปอ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม
ได้ให้ความรู้เด็กๆไง
เออได้ให้ความรู้แล้วก็อัปเดตด้วยอัปเดตอะไรจานเบรกตัวนี้ไปในตัวด้วยนะครับผมจานเบรกตัวนี้เป็น APN ตัวใหม่นะครับ แล้วลงโลพี่ครับลงโลต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครับ อันดับแรกเลยก็ต้องมีโลแหละ ดุมดุมจะมีอยู่สองแบบใช่ไหมพี่พี่มีดุมคลิกแท้เบิกศูนย์อันนี้ราคาสูง ถ้าเป็นอ่าดุมสร้างล่ะพี่พี่ต่างกันไม่มาก
ไม่มากครับ
ต่างกันไม่มากครับผมถ้าเป็นผม
แท้ดีกว่า
ถ้าเป็นกูกูก็เลือกของแท้ เพราะว่าของแท้ย่อมทนนะครับผม ยังไงก็ของแท้ก็ต้องทนกว่างานสร้างอยู่แล้วนะฮะเอาไปเถอะต่างกันร้อยสองร้อยมึงก็ซื้อของแท้ไปเถอะจานเบรกเป็นสีแดงนะครับผมเป็นจานเบรก
อันนี้ก็สีแดงย้ำเลยนะว่าสีแดงเลือดหมู
เออสีแดงเลือดหมูไหมไม่รู้อะมึงอยาก
เออ ไม่ใช่สีแดงเลือดหมาแน่นอน
อยากมีเลือกมึงไหมล่ะฮะอยากมีเลือกมึงไหมล่ะเออต่อมาต่อมาต่อมาบูสบูสแบนเนอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นบูชบูชสแตนเลสนะครับผม เปลี่ยนไหมพี่พี่ของเดิมใส่ได้ไหม ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับผมบูชต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ลงโลต้องเปลี่ยนบูชด้วย ซ้ายกับขวานะครับ อันนี้อยู่ฝั่งซ้ายให้ดูฝั่งซ้ายก่อน ส่วนเรื่องโลนะครับ โลจะเป็นโลโยโกเอาอีกแล้ว สีดำอีกแล้วท่านผู้ชม โคตรฮิตอะ
หมดแล้วเนี่ย
หมดอีกแล้วนะผมสั่งมา น่าจะได้ประมาณสองอาทิตย์อะหมดอีกแล้วนะครับผม
อ่าพี่วิวอะไรเนี่ย combine brake คืออะไรพี่วิว
คำบายเบรกอ้าวถามกูเหรอ
เออ
กูก็จะตอบกับพวกมึงว่า กูไม่รู้นะฮะ
พี่เอาต้องถามพี่ฟีแล้ว combine brake คืออะไรครับ
คอมไบก็เวลาเรากำเบรกหลังใช่ไหม
อ่า
เออลูกสูบปั๊มหน้าจะทำด้วยตัวหนึ่ง
อ๋อ
ทำงานด้วยตัวหนึ่ง
ก็คือ
ก็คือ
เบรก
ก็
มัน
พร้อมกันอ่ะ
มันจะช่วยกันเบรก
อ่า
เออ
กำเบรกหลัง
เราการเบรกหลังปุ๊บ
เบรกหน้าช่วยเบรกเหรอ
อ่า เบรกหน้าก็จะมีผลด้วยหน้ามันก็จะ
ว้าว
สัมผัสไปด้วย
แล้วกำเบรกหน้าล่ะ
การเบรกหน้าเบรกหลังช่วยไหมพี่
ไม่ครับ
ไม่ช่วยนะครับผมแต่แต่ถ้าการเบรกหลังนี่เห็นไหมมันจะมีสองสายเห็นไหมเออ
อ๋อ
ตัวธรรมดามีบ่พี่
มีมีเหมือนกันครับ
อ้าวเหรอ
อ๋อ ตัวธรรมดามีเหมือนกัน combine brake อันนี้เป็นความรู้นะเผื่อทุกคนไม่รู้นะครับผม combine brake ก็คือเวลาเรากำเบรกหลังปุ๊บเบรกหน้าก็จะทำงานด้วย ก็คือช่วยกันไปในตัวนะครับ
ช่วยกันออกคนละครึ่งเออ
อ่าออกคนละครึ่งใช่ไหมเนี่ยไปไปไปเข้าไทยชนะไป ยางนะครับผมใช้เป็นของ Quick นะครับผม Quick Silver อ่าไม่ใช่นะครับผมนั้นตัวละครใน MCU ไม่เกี่ยวกัน <laughs> ยางเป็น 50ทับร้อยนะครับผมเบอร์ยอดฮิตเลย ก็คือเป็นเบอร์ 200 ราคาถูกด้วยเส้นละ 200กว่าบาทเท่านั้นเองยางในก็เส้นละ แล้วแต่หลักสิบแค่นั้นแหละ อ่ะหมดกันชุดหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเฮ้ยโอ้โหดูดิ ฝั่งขวาครับน้องๆ คือพี่นำเสนอเลยนะครับน้องๆฝั่งขวาแบบโอ้โหเลี่ยมม่องอะครับโอ้โหเนี่ยบูชสแตนเลสนะครับ อย่างที่บอกนะครับลงโลต้องเปลี่ยนบูชด้วยนะครับผมบูชเดิมใช้ไม่ได้นะฮะพี่ฟี่เคยบอกแล้วคลิป PCX ที่เราลงไปนะครับว่าเปลี่ยนบูชไม่ต้องเอายางกันฝุ่นใช่ไหมฟี่ไม่ต้องเอายางกันฝุ่นมาใส่นะครับ เพราะว่าฟี่ไปเจอคลิปหนึ่งมาแม่งฟี่แม่งหัวร้อนนะฮะไปคุมยัดยางกันฝุ่นแล้วไปใส่บูชมันใส่ไม่ได้ไอ้ปื๊ดบ้าบอคอแตกไม่ได้นะครับผมไม่ต้องใส่ยางกันฝุ่นนะฮะก็คือก็คือใส่บูชเข้าไปได้เลยนะครับผมโอเคจบการชุดหน้าก็ประมาณนี้นะฮะ มีเพิ่มเติมนะครับผมชุดหน้า PCX เวลาเราหักแฮนด์ใช่ไหม ถ้าเกิดยังไม่โหลดหน้ายังไม่เปลี่ยนชิวอ่ะพี่ฟี่หักแฮนด์ไปทางซ้ายให้หน่อย หักแฮนด์ไปทางขวาหน่อยทีเนี้ย ขวาไม่ติดนะ แต่ซ้ายอันนี้โหลดหน้าแล้ว เออ ตอนแรกอ่ะยังไม่โหลดหน้าปุ๊บตรงเนี้ยจะมาดันชิวเว้ยวิธีแก้ทำไงครับ มีอยู่สองวิธี ไม่โหลดหน้าก็เปลี่ยนชิวเว้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะติดแบบนี้มันจะดันเลย
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนชิวปุ๊บมันจะไม่ติด
นี่เนี่ยนี่
เออเนี่ยมันจะติดแบบนี้
เอานี้มา
วิธีแก้มีสองแบบใช่ไหมพี่
ทีนี้พอโหลดลงปุ๊บเป็นยังไง
มันจะไม่ติดตัวนี้ ถ้าเกิดเรายังไม่เปลี่ยนชิวนะ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนชิวไม่โหลดหน้าก็ได้นะผม แต่ถ้าเกิดโหลดหน้าแล้วมีอะไรเกิดขึ้นครับพี่พี่ล็อกแฮนด์ฝั่งซ้ายไม่ได้ เราต้องล็อกฝั่งขวานะผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะ อ่าล็อกคอ
อ๋อ ล็อกคอฝั่งฝั่งขวาอย่างเดียวปกติเราจะเราจะหมุนหมุนเข้าไปทางซ้ายเนาะ
ฝั่งฝั่งฝั่งขวาใช่ ถูกต้อง อ่าต่อมาเลยนะครับผม อะไหล่แต่งคันนี้ยังมีอีกนะครับผมก็คือ เบาะคันนี้เป็นเบาะเอกนาทองของแท้นะฮะ
ของแท้เป็นอย่างนี้
ใช่ครับผม อย่างที่บอกนะครับผมเบาะเอกมีปาดอยู่สองแบบนะครับผมจะเป็นปาดแบบต่ำแล้วก็ปาดแบบทรงพอดีไหมเขาเรียกเฟสเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าป่าอะไรพี่วิว
อันนี้เป็นเบาะปาดทรงต่ำนะครับ ทรงสูงมันก็จะขึ้นมานิดนึงเอ่อขี่สบายขึ้น
อันนี้เจ็บตูดไหมพี่วิว
ก็ไม่นะ
ก็แข็งอยู่นะ
แข็งอยู่นะเออ
เอาเรื่องอยู่
แต่ถ้าขี่นานก็อาจจะมีสิทธิ์นะผมง่ามด่าเราอาจจะไปก็ได้นะ <laughs> ต่อมาต่อมาเรามาดูชุดหลังกันดีกว่านะผมชุดหลังก็คล้ายๆ ชุดข้างหน้านะผมอ่าหน้าตานะผม อันนี้เป็นดุมคลิกแท้นะย้ำนะผมเป็นดุมคลิกแท้ ส่วนย่างหลังก็จะเป็นเบอร์ 200 เหมือนกัน 50ทับร้อยนะผมใช้เป็นของควิกเหมือนกันนี่เลย
สังเกตไฟหลังพี่วิว มันเป็นออกออกฟ้าๆไหมเนี่ย
จะพูดจะพูดเลย เดี๋ยวจะเอาไปเทียบกันท้ายคลิปเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเทียบกันท้ายคลิปไฟท้ายมันต่างกันเอาแค่นี้ก่อนนะมาถึงโช้คโช้คหลังจะเป็น
อ่า อ่า
YS นะครับผม YSS นะครับผมอย่าพูดรวมกันนะผมมันจะไม่ใช่ YSS นะครับผมจะเป็น yes นะตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับพี่พี่สามร้อยสิบมิลนะครับผมกูตอบเองเลยสามร้อยมิลกูขอโทษสามร้อยมิลอ๋อมันจะมีสามร้อยกับสามร้อยสิบมิลนะครับผมตัวนี้ใช้เป็นของ YSS สามร้อยมิลนะครับผม อ่า ประมาณนี้หมดละจริงๆ น้องมีท่อนะ น้องเบิกท่ออะไรมาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ เต้ครับ ชื่อเต้ น้องเต้ น้องเต้อายุเท่าไหร่แล้ว สี่ครับ สิบสี่นะครับผม โอ้ มี PCX ไฮบริดอ่ะก็ธรรมดาพี่น้อง
โคตรสุดอ่ะ
โคตรสุดอ่ะ บอกเลย
เออ
น้องเต้ น้องเต้มีท่ออะไรนะ อยู่บ้าน โคราชบุรีครับ โอราชบุรีสั่งมาแล้ว แต่ลืมเอามานะฮะ ก็เลยไม่ได้ใส่นะผม เป็นท่อผ่าอะไรนะ ขโมครับ ผ่าหมกครับผม ท่อโอราชบุรีราคาก็พันกว่าบาทเท่านั้นเอง จับต้องได้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ใส่แล้วก็ใส่ท่อเดิมไปก่อนอ่ะ
โอเค
โอเค ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวสุดท้ายท้ายคลิปแล้วเราจะเอา PCX คันเทามาเทียบกับคันไฮบริดเอาละครับผมเราก็จะมาเปรียบเทียบนะผม PCX ตัวธรรมดากับตัวไฮบริดนะผมผมรู้ว่าทุกคนแม่งสงสัยเว้ยใช่กูก็สงสัยนะผมว่ามันต่างกันตรงไหนบ้างนะผมอันดับแรกเลยเป็นภายนอกแล้วกันไฟท้ายเห็นไหมคือทรงอะเหมือนกันแต่สีเว้ยมึงดูมันโคตรเมกาเว้ยจัน
ขาวๆเลย
เออโคตรจ้าแบบเปิด
ออกฟ้าๆ
ใช่
แล้วทางนี้ล่ะ
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ clean ๆใสๆสะอาดๆนะครับผม แต่ถามว่ากูชอบแบบไหนปอมึงชอบแบบไหน
อ๋อ
กูรู้ว่ามึงชอบแบบนี้
เออกูชอบแบบนี้ว่ามันอเมริกาครับผม
แต่กูก็ชอบแบบ เออ ด้านหน้าต่างกันไหม
แต่ แต่ไฟเบรกมันจะเป็นสีสีแดงไหมพี่วิว
น่าจะสีแดงนะ สีแดงเหมือนกันนั่นแหละเพราะไฟไฟเบรกมันต้องเป็นสีแดงอยู่แล้ว
เนาะ
อืม มันก็จะดูแบบพรีเมียมขึ้นมานิดนึง ก็อย่างว่านะคันนี้มันไฮบริด
แสดง แสดงว่าหลอดหลอดนี้ก็จะเป็นหลอดหลอดสีแดงไงอ๋อนี่ไง
นะเห็นไหมฮะ มาแล้วเนี่ยเออ
เออว่ะพี่วิว เฮ้ยเฮ้ยแต่มันละเอียดกว่าว่ะ
จ้าบอ่ะ ใช่จ้ามาก
เห็นไหมไฟมันไฟมันเม็ดเล็กกว่า
เออ
มันละเอียดกว่า
เออ
เดี๋ยวเทียบกับตัวนี้ก็ อันนี้ก็
เปิดไม่ได้กุญแจไม่อยู่ ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนี่แหละ
เอาละ อ่าอ่า
อืมแต่ว่ามันจะต่างกันความละเอียด detail มันจะเยอะกว่า อ่ะต่อมานะผม U-box นะครับผมให้ดูไฮบริดหายไปครึ่งหนึ่งเว้ยเห็นไหม เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เว้ย
โอ้
คือมันจะใช้มันมันจะเหมือนรถยนต์น่ะพอมึงนึกออกไหมไฮบริดอะรถไฮบริดอะเวลาออกตัวปุ๊บมันเหมือนจะเพิ่มแรงม้าเว้ยแต่คันเนี้ยเพิ่มแรงโม <laughs> เพราะว่าเราโมเยอะเกินไป <laughs> แล้วเรามาดูยูบ็อกคันธรรมดานะ เห็นไหมยังใหญ่ใส่ของได้อย่างเยอะนะฮะ
ใส่ของได้หลายล็อต
เออหลายรถอ่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละเดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมไม่เดี๋ยวยังมีอีกมีอีกไฮบริดนะผมเผื่อใครไม่รู้ มันจะมีโหมดให้ปรับเว้ยมีโหมด D
มี D มีโหมด S
S
โหสปอร์ต
แล้วก็เป็น
อ่า
ได้สปอร์ตมี
ประมาณว่าเป็นโหมดการขับขี่ใช่ไหมพี่
ใช่หมด
อ๋อ
ให้เลือก
ประมาณว่าเป็นโหมดสปอร์ต
เออโหมดสปอร์ต
เลือกได้เลยที่โหมดไหน
มึงจะเน้นคำทำไม ยังเหลืออีกนิดนึง ผมจะให้ดูไฟหน้าครับ เนี่ยมันมีสีฟ้าเนี่ยเห็นไหม
อ่ามันจะไฟ
เนี่ย
เออ
เป็นไฮบริดไง
เออ
โห
เปิดปั๊บ นี่โอ้โห
โหนี่ไง นี่ไงใช่ไหม
เออว่ะ
สีมันจะมันจะเข้มกว่า
เออ ต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูสีนะครับผมสีของจริงของมันเวลามันโดนแดดมันจะเป็นแบบไหนนะฮะ อีกครึ่งหนึ่งมันอยู่ มันอยู่กับคนชอบด้วย เพราะว่าคนแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันเนาะปอเนาะ
แต่ถ้าไม่ชอบก็
แล้วแต่
มันจะไม่น้ำเงินจ๋าเลยอ่ะ มันจะ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอ้ยพอโอ้โหดูดิ
เกล็ด โดนแดดแล้วสวย
เห็นไหมโอ้โห
มีเกล็ด
ดูดิ
โอ้โห เป็นแบบ เป็นเม็ด
วับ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 
เออเม็ดมุกอย่างจ้าบอ่ะ
เหมือนมีกากเพชรด้วยว่ะพี่วิว
เออใช่
สวย
สีมุกเขาเรียกสีมุก
โอ้เห็นไหมพอโดนแดดนี่อันนี้ชัดมากเลยว่ะทีเนี้ยข้างหน้านะเห็นไหม
สวยไหม ใช่ มันเหมือนได้รถสองสีอ่ะปอ เวลาเราขับกลางคืนปุ๊บมันจะเหมือนเราขับรถสีดำ
พี่วิว อันนี้โหลดเสร็จหรือยัง
โหลดโหลดเสร็จแล้วเนี่ยไง
เดี๋ยวเราขอขอดูทรงหน่อย
หน้ามันก็จะกดลงนิดนึง
เหรอ เราเอาไปตรงนู้นได้ไหม
ได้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 ไป test ดู sig signature ของของช่องเรานะผมก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าคันนี้โหลดหน้าไปแล้วนะฮะผมว่าเตี้ยกว่าเดิมไหมแล้วห่างจากเดิมเยอะไหมนะฮะไปไปดูกันเลย
ไปเขียนไป เขียนไปเขียนไป
เยอะไหมปอพวกกูหลอนเสียงสามร้อยกูโคตรหลอนเลยเสียงสามร้อยเท่าเดิมเนี่ย
นึกว่าตำรวจ
เออเป็นอะไรก็ไม่รู้มันกูร้อนหลอน
ไหนดูดิ
เนี่ย
โอ้ยพี่โยถอยถอยหลังดิ
ถอยหลังเหรอ
เออไปหน้าดิไปหน้าดิ
ไปหน้าดิเออ
ไปหน้าปุ๊บ
พีเซีมันก็เหลือเยอะอยู่หรอกเพราะว่าเราลงโลไปแล้วมันก็จะสูงขึ้น
ติดไหม เฮ้ยพี่วิวแมนโซแม่งหล่อจังวะ
ทรงโลนะฮะ ตอนแรกยังไม่ยังไม่โหลดหน้าหน้ามันก็จะกระโดดขึ้นนิดนึงแต่อันนี้เราโหลดหน้าไปแล้ว
เดี๋ยวจะเอาให้ดูแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับผม
เออ คือถ้าใครนั่งนะครับ มันจะรู้เลยว่าหน้าเรามันกดลงนิดนึงเว้ย ใช่ กูก็ต้องแงกคอตาม <laughs> เอาละประมาณนี้แล้ว เอาเขาสีปิดคลิปแบบภาคอีสานเด้อน้องเด้อผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อเรื่องไปเขากลุ่มเด้อน้องเด้อเฮาสิแจกอะไรแต่งกันแล้วเด้อพี่น้อง
กลุ่มยังครับ ไอบิว
โคตรเอา Racing ครับผม เนี่ย ฝากกดไลค์เพจ Facebook ความลงคลิปใดบูมทุกคลิปกูบอกเลยนะฮะเดี๋ยวไว้พ้อกันไหมคลิปหน้าเนาะให้กูบอกอีสานนะผู้อื่นก็ฟังบ่รู้เรื่องนะ เอาเท่านี้ได้ไหมขัด